วันนี้เราจะดูวิธีการกดเครื่องคิดเลข เพื่อหาอัตราผลตอบแทนที่คาดหวัง แล้วก็หาค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ ถ้าเรามีโจทย์แบบนี้ คือการลงทุนในหลักทรัพย์ A คาดว่าจะได้รับอัตราผลตอบแทนดังนี้นะครับ และเครื่องคิดเลขเครื่องนี้ Texas Instruments เนี่ย ba two plus ใช้งานอย่างไรในการคำนวณหาค่า R hat นะครับ หรือ K hat นะหรือเราเรียกว่าอัตราผลตอบแทนที่คาดหวังนะครับ Expected rate of return แล้วก็ค่า standard deviation หรือค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ กดอย่างไรนะครับ เวลาเรากดเครื่องคิดเลขนะครับ ให้เรา second reset enter clear ก่อน ก็คือเราต้องเคลียร์เครื่องคิดเลขทุกครั้งเสมอนะครับ ทีนี้เราจะใช้ฟังก์ชันที่เป็นสถิตินะครับ ให้เรากด second stat stat ก็คือเลขแปดเนี่ยนะครับ ทีนี้นะครับ เราจะต้องการให้มันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ตัวนี้มันไม่ใช่โหมดที่เราต้องการ เราจะกด second set second set second set จนกว่าเราจะเจอตัวนี้ครับหนึ่งขีด v one variable หนึ่งตัวแปรนะครับ one variable หนึ่งตัวแปรหนึ่งขีด v พอเราเจอตัวนี้นะครับ เราจะใส่ข้อมูลนะครับ กด second data second data นะครับ data ก็คือเลขเจ็ดนะครับ second data การกดนะครับ x จะเป็นอัตราผลตอบแทนคอลัมน์นี้ x จะเป็นอัตราผลตอบแทนลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือ x นะครับ y คือตัวนี้ครับ y คือโอกาสนะครับ y คือโอกาส จุดหนึ่งจุดสองจุดสี่จุดสองและจุดหนึ่งรวมกันเป็นหนึ่งหรือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าความต้องการซื้อสินค้าน้อยมากมีโอกาสเป็นไปได้เท่าไหร่ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นอย่างนั้นบริษัทจะมีผลตอบแทนเท่าไหร่ลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าน้อยล่ะโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผลตอบแทนจะเป็นลบห้านะครับ โอกาสเนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่ในตำแหน่ง y นะครับ เราจะใส่ป้อนทีละบรรทัดนะครับ บรรทัดน้อยมากก่อน น้อย ปานกลาง สูง สูงมาก จะกลับกันก็ได้เนาะ เอาสูงก่อนก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่ค่าออกมาจะเท่ากัน น้อยมากนะครับ โอกาส ศูนย์จุดหนึ่ง โอกาส ศูนย์จุดหนึ่ง ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดสอง คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดสี่ คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไล่ไปนะครับ เวลาเราป้อน x ศูนย์หนึ่ง เนี่ย คือตัวแรกครับ ลบห้าสิบ ผมใส่ ห้าสิบ ติดลบนะครับ ติดลบกดเครื่องหมายบวกลบนะครับ จะขึ้นลบห้าสิบ ให้กด enter หน้าจอจะขึ้น x ศูนย์หนึ่ง เท่ากับลบห้าสิบ เลื่อนลงมาครับ y ศูนย์หนึ่ง เราจะไม่ใส่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ เราต้องใส่ว่า สิบ enter นะครับ สิบ enter นะครับ เลื่อนลงมา บรรทัดที่สอง ลบห้าครับ x เป็นลบห้า ห้า ติดลบ enter y เป็นเท่าไหร่ จุดสองครับ เลื่อนลงมาครับ จุดสองคือ ยี่สิบ ครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลื่อนลงมาครับ x สาม สิบหกเปอร์เซ็นต์ สิบหก enter y สาม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สี่สิบ enter นะบรรทัดถัดมาครับ ยี่สิบห้า x สี่ ยี่สิบห้า enter เลื่อนลงมาครับ y สี่ ยี่สิบ ครับ ศูนย์จุดสอง enter เลื่อนลงมาครับ x ห้า บรรทัดสุดท้ายครับ หกสิบ enter และ y ศูนย์ห้า ศูนย์จุดหนึ่ง ครับ สิบ enter เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย ให้เรากด second stat นะครับ กดเลื่อนลงมานะครับ second stat เลื่อนลงมาเนาะ ให้เรามาดูค่าแรกครับ x bar คำตอบข้อนี้ x bar ก็คืออัตราผลตอบแทนที่คาดหวัง ค่าเฉลี่ยนะครับนะในการลงทุนเราจะใช้ว่า r bar r ไม่ใช่ r hat นะครับ r hat หรือบางหนังสือบางเล่มจะเขียน k hat ก็คือตัวเดียวกันนะ สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ Standard deviation เนี่ยเราเลื่อนลงมาอีกนะครับ เราจะไม่ใช้ตัวนี้นะครับ เราจะใช้รูปที่เป็นซิกมาตัวนี้นะ Standard deviation เท่าไหร่ ยี่สิบหกจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราเลื่อนกลับมานะครับ x bar หรือ r hat หรือ k hat สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับ Standard deviation ยี่สิบหกจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะในการคำนวณค่าผลตอบแทนที่คาดหวัง และค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานครับ